30-40 ปีเนี่ย
โอ้โหนี่ครับปู่ใหญ่วันนี้สวัสดีครับปู่ครับโอ้โหสุดยอดเลย
นี่เพื่อนกันเลย
ครับผม
แล้วก็คนนี้เดียว คนนี้ เขาดังมากท่านรองใช่ไหม
ครับ ครับอาจารย์รอง
เดี๋ยวจะมีอำนาจให้เขาภายใน 2-3 เดือนมั้งใช่ไหมเห็นเขาว่านี่เพิ่งกลับจากเมืองจีนนะเนี่ย
ครับ
ไปมาเลเซียมากลับจากเมืองจีน
ครับ
รีบมางานนี้ด่วนเพื่องานเณรแอร์โดยเฉพาะ
เพาะเลย
ใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้วันอาทิตย์วันทำมาหาแดกเขาด้วย ใช่ไหมแต่ต้องสละมา
โอ้โหปู่ใหญ่เต็มๆเลย ครับ
เพื่อเณรแอร์
ครับผม ผม
บึกมาเลย
<laughs> วันนี้
และคนที่ดังที่สุดตอนนี้นะพวกผู้เณรแอร์เนี่ยอาจารย์ต้นเนี่ยอาจารย์ต้นตีศูนย์
นี่อาจารย์ต้นครับความยิ่งใหญ่
อาจารย์ต้นตีศูนย์ตอนนี้ก็เขาด้านอาจารย์วันสตันแมนนี่ก็เก่งมากเลย
วันนี้ ครับผมโอ้โหครับผม
แต่ทางนี้นะรองท่านรองนี่ตอนนี้โอ้โหมาอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้
มาหนึ่ง
เนี่ยเขี้ยวหมา
ครับ
นี่เขี้ยวไหนเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือ
โอ้นี่ครับสุดยอด รวมความยิ่งใหญ่ครับวันนี้รวมเรียกว่าสุดยอดของ ปรมาจารย์เลยนะครับนี่อาจารย์ปู่ใหญ่ปู่ตั้งนี่หลายปู่ครับมาจากทั่วประเทศแล้วครับวันนี้
มีทุกวันนะ เอาสาธุสาธุวันนี้
รวมความยิ่งใหญ่
นะฮะในช่วงนี้
ครับที่สายมูพลาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้
เช็คทดสอบ
อาจารย์ไตรเทพชาแนลก็มาครับวันนี้นี่สุดยอดของยูทูบเบอร์เลยครับเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกครับ
ทดสอบ นะครับในช่วงนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทาน
คนมาตกตลอด
นี่
อาหาร
ทางเลยออกมาตั้งแต่ตี 5 กว่า
นะครับเรียนเชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่พิธีนะฮะในช่วงนี้
ใช้ได้เหรอ
นะครับ
มากันเรียกว่าสายมูมาเพียบเลยครับ
ชื่ อ ฮัลโหล 1 2 3 4 5ฮัลโหล 1 2 3 4 5เช็คทดสอบ
นี่ครับวันนี้
นี่อุตส่าห์มาจากภูเก็ตนะ
เตรียมพร้อมแล้วเพื่อจะ
ท่านรองแขกมาจากภูเก็ตเลยส่วนทางเนี้ย
ไหว้ครูวันเกิด อาจารย์เณรแอร์จอมขมังเวทนะครับนี่ครับ
รองน้อยมาจากไอ้พังงาใช้เหมือง
FC ได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้
วันนี้มาไกลๆทั้งนั้นเลย
สุดยอดอลังการ
เป็น วันนี้จะรวมฤาษีทั่วประเทศไทย
ร่วมครับผมนี่
ทั่วประเทศนะ
ครับผมออกสื่อ
แล้วไอ้ทั่วประเทศแล้ว คนจีนมากๆนะเนี่ยไม่ว่าไต้หวันมามากมายไก่กองวันนี้ก็มารวมกันที่นี้
ครับผมนี่ ปู่ครับนี่ก็มาจากนี่ครับ ปู่ครับปู่ นี่ก็สื่อจริง
สาธุสาธุจ้ะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
มีพลังด้วย
นี่ครับเรามาถ่ายรูปปู่ใหญ่สุดยอดวันนี้ครับ
ไอ้บอสไหนบอส
เรามารับพลังด้วยกันครับวันนี้กับปู่ใหญ่
บอส
บอสมาแล้วบอสมาแล้ว
ไอ้ไปเอาน้ำชาให้นี่
ครับวันนี้สุดยอดรวมปู่นะครับระดับเรียกว่าประเทศเลยนะครับมารวมกันวันนี้บารมี ท่านใดสนใจที่จะมาร่วมบุญร่วมบารมีก็เชิญครับนี่ปู่มาที่นี่แล้ววันนี้ปู่ใหญ่ครับ โอ้โหสุดยอดครับงาน วันเกิดอาจารย์เณรแอร์
ยังไงก็ช่วยดูแลอาจารย์วันให้เป็นพิเศษด้วยนะครับ
<laughs>
เราบอกกันแล้วว่างานนี้เราจะไม่แกล้งกันนะอาจารย์
<laughs> เลยครับมาแล้วครับนี่เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับโฆษกเสียงทองครับนี่ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมศิษยาสานุศิษย์ นะครับผมที่ ได้เดินทางมานะครับผม ร่วมงานพิธีบูชาโคเคารพโคบูชาครูนะครับณเทวสำนักของพ่อเณรแอร์จอมขมังเวทนะครับในวันนี้ นะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่พิธีการนะครับ ก็ขอเวลาอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมตอนนี้ ก็ยังขาดพานครูนะครับยังไงลูกศิษย์นะครับ ช่วยดูพานครูให้กับทางด้านโหราพราหมณ์ด้วย นะครับ
นี่ครับรวมสุดยอดของ
แล้วเพื่อน
อาจารย์จอมขมังเวทนะครับนี่ครับ
วันเกิดเหมือนกันใช่ไหมเลย
มาจากทั่วสารทิศทั่วไทยเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยว
มางานเดียวเรียกว่าได้พบหรือได้บารมีหลายหลายท่านเลยนะครับวันนี้
ก็
ท่านใดอยากจะ
จะเตรียมเค้กไปให้
เรียกว่า
ไม่ต้องไปซื้อที่นู่นช้า
สัมผัส จอมขมังเวทครูบาอาจารย์ก็เชิญเลยครับวันนี้ ที่บ้านอาจารย์เณรแอร์จอมขมังเวทนะครับวันนี้มาอย่างพร้อมหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวเตรียมเค้กไปให้ แล้วงานไอ้ท่าน ของ เสริมสร้างไอ้
ครับ อีกไม่นานนี้พิธีก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับ
เหรียญ23
ลูกศิษย์ลูกหาก็เดินทางมาจากทั่วโลกแล้วครับ เป็นชาวไทยชาวเวียดนามชาวจีนนะครับ แม้แต่ไตรเทพ Channel ก็มานะครับวันนี้นี่ครับมาแล้ว ยูทูบเบอร์นะครับนี่อาจารย์วันสตันท์แมนสุดยอดของ นักแสดงนะครับนี่ครับสุดยอดท่านไทยไม่เคยเห็นก็นี่แหละครับมือหนึ่งของเมืองไทยแล้วครับสตันท์แมน
ไม่ทราบว่าทีมงานพิพาทนะครับ ได้เครื่องพานครูหรือยังครับ ครับผมใช่ครับ ครับผม
นี่ครับ ยูทูบเบอร์สุดยอดของยูทูบเบอร์เมืองไทยครับนี่ครับ800,000เรียกว่าตอนนี้อันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วตอนนี้ครับขึ้นแท่นไปแล้วครับเรียบร้อย ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับอาจารย์ไตรเทพเนี่ย
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์
<laughs> ใช่อาจารย์อาจารย์ไม่ยอม
เราไม่ค่อยชอบกินลำไยแหละ
อุ้ย
นี่ยิ่งกว่าอาจารย์นี่
สุดยอดครับนี่อาจารย์ผมแล้วครับนี่อาจารย์ไตรเทพ Channel นะครับนี่
ยิ่งกว่าอาจารย์
<laughs> ยิ่งกว่าอาจารย์ครับนี่สุดยอดครับขอเชิญครับท่านใดอยู่ใกล้เคียง
จะมาไหมเนี่ยอาจารย์
ครับ นี่รวมนะครับท่านใดอยู่ใกล้เคียง กรุงเทพดอนเมืองนะครับมาได้เลยนะครับนี่ตอนนี้รวมสุดยอดของปรมาจารย์เลยครับนี่ จอมขมังเวท
ทำไมกดไม่ออก
<laughs>
เช็ค เนี่ย มองทั้งเสียงเจอทั้งมองหน้าหวานทั้งมองเสียงหวานเลย
เน้นแอร์เดี๋ยว
ครับ
เอาเลยเอาเลย ตัวแต่ง
นี่ครับแต่งตัวอยู่ครับนี่ครับ
เออ
โอ้โหนี่แอร์นี่มาเจอแล้วครับนี่
เพิ่งแต่งตัว
แต่งตัวอยู่กำลังแต่งตัวรอ
เอาวันนี้นะคนจีนทำงานที่7 8 9 ถึง 14แต่ไม่สำคัญเท่ากับงานเณรแอร์
ครับผม ครับผม
นี่
วันนี้มาวันเกิดและงานไหว้ครูด้วยสิ่งที่ลืมไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม ครับผมนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนจะ นั่งแป๊บเดียว
นี่ครับปู่ใหญ่มาถึงที่สำนักอาจารย์เณรแอร์แล้วครับจอมขมังเวทวันนี้ปู่เมตตามากครับ โอ้โหสุดยอดครับเนี่ยครับ ใครต้องการบุญบารมีก็ขอได้เลยนะครับ วันนี้
ผมก็อาจารย์วันแล้ววันนี้เราจะไม่แกล้งกันวันนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
ปู่แขกก็มาปู่ มีหลายปู่วันนี้สุดยอดของ
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยครับจอมขมังเวททั่วประเทศเลยวันนี้เป็นบุญของ FC ทางช่องนะครับที่ได้ชมบารมีไปพร้อมๆกันได้รับพลังไปพร้อมๆกันนะครับ
รู้สึก
นี่ครับนี่ก็ผู้สื่อข่าวมาจากต่างประเทศนะครับ
อ้าว พอดีมีงานตกโยมวัดเลยต้องมาก่อน
ครับผม
โอเคขอบคุณ
ที่วัด มีกล้องนี้นะครับ กับประเทศปลายเมือง
เรือที่ไหนไอ้ที่
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีหลวงพ่อ
จำไม่ได้ดิ
สาธุสาธุวันนี้
หลวงพ่อหวดรู้จัก
มางานไหว้ครู ของอาจารย์
เนี่ย
อาจารย์
เณรแอร์
แอร์ไม่เหนือและโบสถ์พระแล้วอาจารย์แอร์ซึ่งเป็นจอมขมังเวท นะวันนี้ก็มา แล้วเป็นวันเกิดเขาด้วย
ครับ
ปีนี้ก็64มั้งปีนี้64แล้วเณรแอร์ ปีนี้64แล้ว64ก็ใครจะซื้อหวยก็ไปนะของอาจารย์เณรแอร์64
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ขอบคุณครับครับขอบคุณปู่
ใครจะซื้อหวยก็เนี่ยอายุปีนี้64เต็มใช่ไหม64เต็ม
โอ้หลวงพ่อ
64 65ซื้อไปเถอะ
เกิด03ใช่ไหม เกิด03
ฮะ
ติเตโต ให้อยู่ในกัน
เอาไปลง TikTok
ติทิเต
ครับผมที่หลวงพ่อหวดหลวงพ่อหวดมาเยี่ยมเยียนหลวงพ่ออะไรมานพไหมไม่ใช่
มานพ
มานพเนี่ยฮะหลวงปู่มานพนะฮะมาเยี่ยมเยียนครับนะฮะ
ที่ควรนะคุณนะจ๊ะ
ครับผม
เอาไม่ข้อของจริงนั้น
วัดโพธิ์ทอง
บนจากบริจาคเขาพ่อ
เสียงดีมาก
ที่เป็นด็อกเตอร์ที่เป็นด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์
ท่านได้รับปี62
ครับผม
63โควิดมาพอดีเลย
ครับผม
เทพนรสิงห์
ครับผม
นะครับ
เอ้ ครับผมถ้าท่านจะรีบกลับเลยนิมนต์นั่งปกเลยอย่างนั้นอ่ะ
ทางนู้นนะครับอาจารย์นะนั่งคู่กันเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียว นี่เดี๋ยว
อยู่ไหน
อย่าแป๊บ
ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณลำใยพระสมเด็จนะครับ โอกาสหน้าเราก็จะมา ทำคลิปดีๆให้กับ FC ได้ดูอีกนะครับนี่ครับตอนสุดท้ายเราก็นี่ครับ อาจารย์เณรแอร์ก็ทำพิธีครอบเศียรนะครับ คลิปส่งท้ายนะครับ
นี่ เอาละขอโชคดีนะผมเลยด้วย ผู้สนับสนุนด้วยอาจารย์เณรแอร์ กับข้าวนะกับข้าวมา ครับผมครับผมแต่ช่วยตีก่อน วันนี้ปู่ใหญ่เอาถ่าย ปู่ใหญ่นายกสมาคมฤาษีโลกนะฮะ
ไม่ใช่ฤาษีโลก
ฤาษีไอ้มุนีสี
ลองฤาษีเดี๋ยวก็นายกสมาคมเมตตามุนีศิลป์แห่งประเทศไทย
ให้พูดดิ
ครับ
และรองฤาษีโลกนี้ได้มาจากประเทศอินเดียนะไม่เกี่ยวกับประเทศไทยไม่เกี่ยวมูลที่อะไรนะ และรองฤาษีโลกมีเนปาล และก็เป็นรองฤาษีในอินเดียอีก
สำหรับผู้พิพาทยังไม่ได้นะครับ
3 คน
ครับ
พ่อปู่อยู่ในนั้นในประเทศไทย
นะครับ
ครับผมครับผม
สมัยนั้นก็30 ปีที่แล้วนะไม่ใช่เพิ่งมาตั้ง
ทางโกนะครับของนะครับพิพาท
ครับผม
ไอ้บางคนมาอ้างไอ้งุ้งงี้พ่อปู่ไม่เกี่ยวนะพ่อปู่เกี่ยวในอินเดีย
นะฮะ ยังไงช่วยดูด้วยนะครับ
และก็เป็น นายก สมาคมเมตตามุนีศิลป์แห่งประเทศไทยไปกด
สมาคม ใช่
Google ดูได้เลยมีบัตรมีเรียบร้อย
ครับผม
นะ
แล้วผมเป็นฐานะอะไรเนี่ย
ที่ปรึกษาใหญ่ฮะ เป็นที่ปรึกษามานานแล้วนะมีใบถูกต้องตามกฎหมาย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเรามีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นที่ปรึกษาเรา
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ปรึกษาเราและมีผู้ว่าแทบทุกทั่วประเทศที่ปรึกษาเราอะ
ครับ ครับ สุดยอด
เราไม่ถ้าไม่ดีจริงไม่มานั่นอย่างนี้หรอกบางคนใส่ฟาร์มหางว่าอ้างตัวนู้นตัวนี้มา
นะฮะ
พูดมันต้องมีหลักฐานตอนหลังเห็นไหม
ยังไงผมจะสั่งตัวใหญ่มาแต่ว่ายังไงก็
ครับผม
พาฟ้องเขามาไอ้เหี้ยมาขอโทษ
ฝากช่วยสั่งมาดูแลกันนะ
ครับผม
โทรมาขอโทษยายบอกขอโทษมันไปคุยกับทนายไม่ใช่คุยกับเรา
โอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับที่มางานผมในวันนี้ครับ
ใช่ไหม โอ้ยไม่มาไม่ได้ไม่มาไม่ได้
ครับผมครับผม
ทำงานคนจีนอยู่เนี่ย7 ถึง 14แต่ต้องมางานเณรแอร์
ครับผม
ครับ
ทุกปี
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าต้องเอาหวายมากินด้วยกันนะ
<laughs>
เพราะปูกินแต่ตุ๊กตาคู่อย่างเดียวเดี๋ยวของข้างนอกนะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ข้างนอกไหน